แม็คอัลลิสเตอร์ยังนึกภาพไม่ออก ถ้าหากว่าหลังจากนี้จะไม่มีแกรมพอตเตอร์แล้ว ทางด้านของอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยืนยันต้องการร่วมงานกับแกรมพอตเตอร์ต่อไปยาวๆ และยังไม่ได้คิดเรื่องของอนาคต ในตอนนี้แกรมพอตเตอร์กำลังได้รับความสนใจจากสิงห์บลูเชลซีที่เพิ่งปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งกุนซือ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา และตอนนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเนี่ยอนุญาตให้สิงห์บลูเชลซีพูดคุยกับโค้ชชาวอังกฤษอย่างแกรมพอตเตอร์ได้แล้วด้วย เราลองมาฟังคำพูดของแม็กอลิสเตอร์กันหน่อยนะครับเขาบอกว่า ผมไม่รู้อะไรเลย เราไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ใดๆ เจ้านายมีความสำคัญกับเรามากจริงๆ เราอยากให้เขาอยู่ที่นี่ต่อไปนานๆ แล้วแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็ถูกถามว่าไบรตันจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนถ้าหากว่าต้องเสียแกรมพอตเตอร์ไปหลังจากนี้ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็บอกว่า พูดตามตรง ผมยังคิดเรื่องนั้นไม่ออก แกรมพอตเตอร์คือคนสำคัญของเราจริงๆ เราไม่ได้คิดเรื่องของอนาคต เราคิดแค่ปัจจุบัน และตอนนี้เขาอยู่ที่นี่ เรารู้ว่าเรามีเกมสำคัญรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ เราต้องการให้สตาฟโค้ชช่วยเราคว้าชัยชนะในเกมนั้น แค่นั้น อยากจะบอกว่า เขาสำคัญกับพวกเรามากจริงๆสำหรับแกรมพอตเตอร์ อยากให้เขาอยู่กับพวกเราต่อไป อันนี้ก็คือคำพูดของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่มีต่อแกรมพอตเตอร์นะครับ ก็คือว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยสำคัญกับไบรตันมากจริงๆนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ย้ายออกไป ก็อยากจะให้คุมไบรตันต่ออะไรประมาณนั้นสำหรับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับ ความผูกพันนะเนาะครับเนาะ มันพูดยากครับมันเป็นเรื่องของจิตใจสภาพความรู้สึกนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย